โอเคสวัสดีครับ วันนี้จะมาคำนวณทางด้าน หลักสิบบนนะครับ สูตรเก่าสองสูตรนะครับ ก่อนเข้าเรื่องก็โปรดอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับ หลักสิบบนสูตรเก่าสองสูตรนะครับ ที่เดินต่อนะครับ ตามต่อนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรหนึ่งครับ สูตรสองครับ ปากกาสี ส้มกับสีม่วงนะครับ นี่นะครับ โอเค ทีนี้ เราจะมาคำนวณย้อนหลัง ขึ้นไปหนึ่งงวดนะครับ ว่า สูตรเนี่ยมันมายังไงนะครับ โอเค เริ่มจากสูตรแรกนะครับ ปากกาสีส้มนะฮะ เก้า บวกเจ็ด บวกสาม บวกเจ็ดนะฮะ เก้า บวกเจ็ด บวกสามบวกเจ็ดนะฮะ ได้เท่ากับ สิบ ได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกนะฮะ ก็จะเป็นหกนะครับ ตัวหน้าเราไม่เอานะครับ ตัดทิ้งนะครับ ตัวหน้าไม่เอา เดินไปทีละแต้มนะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับ ต่อมาสูตรที่สองปากกาสีม่วงนะครับ เก้า บวกหก บวกหนึ่ง บวกด้วยเก้า คงที่นะครับ เอามาเขียนก็จะได้เป็นเก้าบวกหก บวกหนึ่งบวกเก้าคงที่ นะครับ จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้านะครับ เลขหน้าไม่เอาตัดทิ้งนะครับ ก็จะเป็นห้านะครับ หกไปสองแต้ม เจ็ด ไปสองแต้มเป็นเก้านะครับ นี่นะครับ จะได้ห้าเจ็ด เก้านะครับ นี่นะครับ สูตรแรกหกเจ็ดแปด เก้า ที่สองห้าเจ็ดเก้านะครับ นะครับนี่นะครับคำนวณย้อนไปหนึ่งงวดนะครับ หกเจ็ดแปดเก้า ห้า เจ็ดเก้านะฮะทีนี้ งวด ล่าสุดนะครับ ประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนหกนะฮะ เก้า บวกหก บวกหนึ่ง บวกสามนะฮะ นี่ครับ เก้านะครับ บวกด้วยหกนะครับ บวกด้วยหนึ่งนะครับ บวกด้วยสามนะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมานะครับก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตรงนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง ต่อมาสูตรที่สองปากกาสีม่วงนะครับ นี่ขออนุญาตลบทิ้งนะครับ จะได้ไม่งง หนึ่ง บวกเก้า บวกหก บวกด้วยเก้าคงที่ นะครับ หนึ่งนะครับ บวกเก้า บวกหก ตามด้วยบวกเก้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมานี่ครับห้าเจ็ดเก้านะฮะ คือตรงนี้ครับ นี้เราจะเอา สูตรเก่าสองสูตรเนี่ย มาทำการชนเด่นนะครับผม สูตรนี้ถือว่าเดินดีมากๆนะครับ ผมก็จะยึดสูตรนี้สองสูตรนี้เป็นหลักนะครับ งวดนี้ออกเอ่อ โอเค หลักสิบบนนะครับ ให้สนใจเฉพาะหลักสิบบนนะครับหลักนี้นะครับปากกาสีแดง นะ วันนี้ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ ติดหนึ่งนะครับ งวดต่อมาออกหกห้าสองนะครับ ชนห้านะครับ งวดต่อมาออกแปดเจ็ดสามนะครับ ชนเจ็ดนะครับ ต่อมาเก้าศูนย์เจ็ด ต่อมาเก้าศูนย์หกนะครับ ชนศูนย์นะครับ ต่อมาออก ศูนย์หนึ่งเก้า ชนหนึ่งนะครับ ต่อมาเก้าศูนย์สาม ชนศูนย์นะครับ ต่อมา งวดล่าสุดนะครับงวดที่ออกไปนะครับ สองเจ็ดสองนะครับ ชนเจ็ดนะครับ นะครับ โอเค ทีนี้งวดล่าสุดที่ถึงนี้นะครับก็ ชนได้ตัวเดียวเลยครับเลขเก้าครับเลขเก้า จะมาไหมนะครับต้องรอดูนะครับ เลขเก้า ส่วนสูตรที่สามเนี่ยนะ รอชมนะครับ ครับรอชมนะครับ โอเค ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับยังไงก็ฝาก ติดตามช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ